สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้วนะทุกคนก็วันนี้เราก็จะมีภารกิจมาตามหาหมู่บ้านโดยเอาชีวิตรอดตามหาหมู่บ้านดูซิว่าคลิปนี้จะสำเร็จหรือเปล่าก่อนที่เราจะไปตามหาหมู่บ้านนะทุกคนเราต้องทำการตัดต้นไม้คราฟของเพื่อจะแบบขุดหาของกินนิดนึงนะว่าเพราะว่าการที่เราจะเดินนานๆใน Minecraft มันจะทำให้เราหิวได้นะทุกคนเราก็ต้องจัดการต้องการเอามีดน่ะไปฟันหมูฟันงัวแล้ว skill ตัวละครของเราก็เป็นงัวเพราะฉะนั้นเราต้องฆ่างัวแล้วก็ฆ่าเนื้อสัตว์กินกันเองนี่แหละเออสุดยอดก่อนแรกคนก็เราก็จะทำการคราฟของที่จำเป็นแล้วก็ไปหาคราฟของขับหินก่อนนะจ๊ะคลิปนี้ก็สั้นๆไม่ยาวมากโอเคนี่เราก็เจอของกินแล้วแล้วก็ได้มาขนแกะแล้วก็หมูไงเนื้อหมูมันก็อร่อยนะเช่นในชีวิตจริงนี่โคตรอร่อยเลยสุดยอดแกะตัวนี้ต้องเจอข้าเฮ้เฮ้ตายซะมีอะไรอีกไหมฮะตอนนี้ข้าบ้าคลั่งมากเลยข้าจะเกินแค่แค่แกะฆ่าไก่ฆ่าหมูเราต้องฆ่าเหมือนทุกคนเราเห็นอะไรที่ขวางหน้าต้องฆ่าเหมือนเช่นหมูตูดบิ๊กเบิ้มขนาดนี้โอเคทุกคนเราก็ทำการขุดหินมาแล้วทุกคนเนี่ยคือหินเราไปขุดในรูเมื่อกี้นี้เราก็ได้ทำการจะเอายามาคาเป็นหินอัปเกรดอาวุธนิดนึงนะคะตอนแรกเป็นไม้นะตอนนี้ก็จะเป็นหินนั่นเองเราก็จะเริ่มทำการเดินไปเรื่อยๆเลยปะโอเคเราก็มาแล้วทุกคนเดินมาเรื่อยๆก็เจอหินเป็นฝูงเลยแล้วก็จะขุดทำอาวุธนิดนึงเผื่อมันไม่พอนะเพราะเราต้องเดินนานมากเลยโอเคดูตำแหน่งดิติดลบหกสิบเอ็ดเอ้ยกูกว่าเนี่ยเออไปเดินไปเรื่อยๆไปโอ้โหโคตรสวยอ่ะดูดิอะไรวะเนี่ยแบบคล้ายๆแบบขาดครึ่งโลกมันขาดครึ่ง <laughs> ดูเราเคลียร์ของก่อนโอเคเราจะเดินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอหมู่บ้านนั่นแหละภารกิจนี้ถ้ามันสำเร็จแล้วก็จะดีใจมากแต่ถ้ามันไม่สำเร็จก็อย่าลืมเอ้ยพูดอะไรไปทั่วแล้วถ้ามันไม่สำเร็จก็ขออภัยด้วยนะทุกคนว่าหมู่บ้านมันตามหายากมากสำหรับเราเราจะข้ามหมู่บ้านเอ้ยเราจะข้ามนี้ไปโอเคเดี๋ยวเราตัดไปโน้นเลยนะเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ไปตัดไปเลย เราก็มาแล้วทุกคนเราก็เจออะไรก็ไม่รู้เป็นหินปล่องๆแล้วก็ขอครับอะไรสักนิดสักนึงกันนะ เราเอา S on ตัดไม้มานะทุกคน แบบว่านั่งย่อแล้วมันก็จะตัดไม้ได้ทั้งต้นอ่ะนี่ เป็นไงเนี่ยร่วงหมดเลยไม่เหลือแม้แต่ต้นเดียวโอเคพูดอะไรก็ไม่รู้ เราจะไปสำรวจในโกดังหินอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนไปโอเคโอเคทุกคนเราก็ทำการขุดมาแล้วก็เจอเอ่อ ทางลงไปอีกประมาณสักเอ้ยยังไงทางเข้าโอ้โหแล้วขุดตั้งนาน เออช่างมันทั้งหมดไม่มีอะไรนะ เนี่ยเราก็จะมันมีลงไปอีกอะแต่ว่ามันไม่มีไฟเราจะขอเสกไฟ ได้ไหม โอเคเราขอเสกไฟก่อนนะ โอเคทุกคนเราก็เสกไฟแล้วเราก็เจอกับกับดักอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนจะคิดว่า creeper เราจะเข้ามาเอาสมบัติไม่มีอะไรเลยอะสมบัติอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกอย่างมันเป็นแบบ ขอเพชรได้ไหมเจออะไรก็ไม่รู้ คลิปนี้น่าจะไม่เจอหมู่บ้านนะเจออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไปออกไปจากตรงนี้กันเถอะ แล้วก็ทำการออกมาแล้วนะทุกคนแล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอหมู่บ้านเลย เดินไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดเออปะ เนี่ยเราก็ทำการเดินมาเรื่อยๆแล้วก็เจอหิมะอันนี้เราพากแล้วนะทุกคนเพราะว่าอัดแล้วเสียงไม่เสียงไม่ขึ้นอ่ะเอ้ยเสียงไม่เข้ามันได้ยินแต่เสียงเกมแต่เสียงเราไปไหนไม่รู้สาเล่นตั้งนานเพิ่งรู้ว่า เสียงตัวเองหายไปไหนปะ <laughs> ก็เลยต้องมาพากอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนเราก็ทำการเดิน มา เดินมาไกลอ่ะดูดิดูพิกัดดิ สองพันกว่าแล้วไม่เจอหมู่บ้านอ่ะคลิปนี้น่าจะไม่ได้ผลนะทุกคน อันนี้เราก็จะมาเจออะไรกันรู้แปลกๆแล้วก็เลยจะมาขุดให้ทุกคนดู มันเราคิดว่ามันจะมีสมบัตินะเพราะว่าเราเคยเจอแบบนี้มาแล้วมันมีสมบัติ สมบัติ วันนั้นเคยขุดมาเจออะไรวะ เจอทอง แต่นี่เราจะเจออะไรทุกคนเราต้องมาดูกันนะ โอเคทุกคนเราก็จะขุดมาเรื่อยๆนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไร เออโอ้ยเผลอเตะแผลเจ้าของทุกคน เออโหไม่มีทองแม้แต่ก้อนเดียวเลยทุกคนอันนี้ ของก็เต็มแล้วต้องเคลียร์ของ เสื้อแล้วนะทุกคน เนี่ยทุกคนเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นทองนั้นเราเอามาจากตรงนู้นน่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดู มันจะเป็นอ่าอะไรนะคล้ายๆแบบประตูนรกอะเออ อะไรสักอย่างทุกคนเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยกันทุกคนไปดูอาจจะรู้เองนั่นแหละ โอ้ย โอ้ยฟองอากาศหมด เห็นไหมทุกคนมีแววที่จะไปเห็นไหม นี่นะทุกคนเนี่ยเราเอาทองมาจากตรงนี้แหละทองหรืออะไรวะ ทองหรือเงิน หรืออะไรไม่รู้ เออเนี่ย มันจะเป็น กล่องของขวัญอยู่ในนี่แหละ เออ นั่นแหละ แล้วก็นี่แหละนะ ทุกคนคลิปนี้น่าจะไม่เจอหมู่บ้านหรอกนะ เพราะว่าเราก็ทำการเดินทางมาสามพันกว่าแล้วนะ ก็ คลิปนี้ก็ล้มเหลวนะทุกคน เราไม่สามารถเจอหมู่บ้านได้ แต่ถ้าทุกคน คอมเมนต์อยากให้เราไปหาหมู่บ้านเราก็จะสู้เพื่อทุกคนนะ